ทางทีมงาน กำลังขมักเขม้นเตรียมตัว มาต้อนรับกฐินพี่น้องพ่อกฐินมาหมกลอกมาหอดมองนี้กันละพาเดี๋ยวจูดบังไฟตะไลจูดบังผู้พี่น้องเอ้ย ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายของบ่าวดมลูกดกครับยินดีต้อนรับมาสู่ช่องบ่าวดมลูกดก official ครับวันนี้กะ มาอยู่ในงานกองกฐินครับพี่น้องครับ เป็นกฐินสามัคคีกองที่สองครับของพี่น้องชาวกุดวาครับพี่น้องครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เฮากะ ทำหน้าที่คือเก้าครับ ปัดกวาดถนนไปก้อนที่ขบวน กองกฐิน จะ กายมาครับพี่น้องครับ จะเป็นกองที่สองของพี่น้องชาวกุดวาครับเป็นกฐินสามัคคีครับกองที่สอง นี่ก็เป็นโรงท่านครับพี่น้อง โรงท่านครับพี่น้องเป็นโรงท่านของพี่น้องชาวกุดวา เอ็ดไว้ต้อนรับกองกฐินกองที่สองของพี่น้องชาวกุดวาเฮาครับทอดถวายณวัดเมนครับพี่น้องครับ
เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับรำได้ครับเลยนะครับ รักพี่เท่าไร เท่าไรแต่หัวใจเธอ กลัวจะลงเธอเพราะเธอมีแฟนมา กลัวจะลงฟังพอร้อย ก็เปลี่ยนใจ เพราะเธอเจ้าชู้มาก เท่าไรในหัวใจเธอ กลัวคนรักเล่น รักเล่นไม่เห็นเป็นจริง กลัวใจของหญิง ไม่จริง
สาธุ ให้สู้เธอได้สู้ผู้ดี
สาธุสมพรป้าจ้า
บอกไม่เป็นเขาว่ามันนั่นเลยวะ
เออ พอไม่เป็นกระซ้ำนี้ก็ฟื้นอยู่
เอ อบอกไม่เป็น
พอซ้ำนี้ก็ฟื้นอยู่
ด้วยนครโคราชครับ จัดให้ผมธรรมดาเลยครับ ให้มีความสุขทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้คำว่ามีสิทธิ์บอไม้นะครับ เอง ขอมันไปก่อนทุกพิน ไม่เรียนพินให้เธอร้องไห้ ไม่มัน
จุดนี้จุดนี้ จุดนี้ จุดนี้ จุดจุดจุด
ไม่ค่อยละหายอย่าค่อยลง
หายแล้วคุยกับผัวเจ้าแล้ว
คุยบ้านแล้วหรือ
คุยอยู่วัดป่าเจ้านี่
บ้านแล้วหรือ
จุดได้
ว้ายหายด้วยข่อย
ห้ามนู้นเลิกห้ามไม่ได้หรอกผัวเจ้าวะ
ครับ
ครับ
ใครว่าไม่จะเป็นคนเรียน
ทางทีมงาน กำลังขมักเขม้นเตรียมตัว มาต้อนรับกฐินพี่น้องพ่อกฐินมาหมกลอกมาหอดมองนี้กันละพาเดี๋ยวจุดบังไฟตะไลจูดบังผู้พี่น้องเอ้ย กำลังการกำลังเจ้าพี่น้องเอ้ยล่มกับว่อยๆแล้วเลย เขาก็เริ่มจะกลมเลย มองเกี่ยวกับเกี่ยวแล้วเลยพี่น้องเอ้ย
เรื่องก่อนแล้วปุ๊บ ก่อนก่อนเรื่องก่อนเนี่ย เออจับจางเกี่ยวเก้าบอกว่า เกี่ยวเอา
ไม่แรงดิไอ้เบ็ด
มันเลยตะปูได้ผลจะได้นะ
หรือเดี๋ยวฉันกับขบวนมาคำคำมูลเอาแมลงมาหำหลุด
น้ำตาลเอฟเหรอครับ
บางไม่ได้เรือเพชร
เนี่ยใส่ไหน
เนี่ยนะครับก็ไม่ได้
ฮะ
เนี่ยนั่นนะ
ยาวเหรอ
ตอนนี้แล้ว
เฮ้ยตัวมาบานแล้วบ่แค่มาหอดเราปี
แต่ว่าผู้ครับพี่น้อง เอาแต่ไล่เฮามีเฮาไหม เป็นการจุดบังไฟตะไลน้อยจะทันฤาษีน้อยครับ
จุดเลยจุดนั้นน่ะย่างว่าจุดนั้นน่ะ
จุดอื่นเดี๋ยวบางตะไลนะ จุดอื่นมียังบ่
ใจดิ
ครับตอนนี้กับขบวนกองกฐินของพี่น้องชาวกุดว่าก็ได้เดินทางมาฮอด วัดเมนกุดว่าแล้วพี่น้องเอ้ย ขบวนแห่ของเฮาก็มาฮอดแล้วแล้วก็ ทางทีมงานเฮาก็ได้จุดบังผู้ต้อนรับ ขบวนกฐิน ไปนัดหนึงแล้วพี่น้องเอ้ย
อย่าทิ่มไว้เลยนะ อย่าทิ่มไว้อย่าทิ่มไว้เอออย่าทิ่มไว้หลายมันกินแกมมีแห้งกันแล้วน่ะ
เฮ้ยมันดันมือก็ มีเฮา เอา เออมันดันก่อนเออมันดันก่อนเออมันดันก่อน เออมันดันก่อนเออ โอ้ โอ้สังเผือนี่สังเผือ สั่งอะไรครับ
บีมครับ
ช่างบีมโอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอดพูดอ่ะพี่น้อง จัดขนาดเลยคุณล้มอ่อแล้วโอ้ ได้การได้การได้การ แน่นอนแน่นอน จุดไม่ให้ตะไลนะ จุดตะไลไหมเฮ้ย จุดตะไลเลย หากาไฟแล้วละลาดบ้างเลยกัน เอานี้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  อย่าไปไกลเลย จุดตรงนี้ หลายโพดมันหลายบางโพด ถอยอ้อครับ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 ผมครับผม
ออกกล้องเลยครับ
ครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับพอแล้วพอแล้ว
เอาเอาเอา
เอาจุดไฟเอาเอาจุดจุดจุด
มา
จุเลยจุเลยก็ไปเดี๋ยวมาดู
เอาเลย เอาเลยเอาเลย โยนไปเสื้อป้าเขาโยนไปเสื้อป้าเขานะ ใจเย็นใจเย็นมีเฮา มีเฮา อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว มีเฮาใส่มันแน่นโพด กระดาษกาวมันแน่นโพด
ไม่ค่อยจะไปเบิ่งเด้อ
เบิ่งช้างพอตเตอร์กำลังจุดบั้งไฟตะไลน้อยพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยอย่าไปเคยอย่าไปเคยเฮ้ยขยับมาเฮ้ย
ช้างพอตเตอร์กำลังจะจุดแล้วพี่น้องเอ้ยเอาบัดนี้ล่ะเฮาบ่เอาเฮาบ่บัดนี้ เอาเฮาเฮาเฮา
โอ้ยเบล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 พี่จะเติมเยอะเลย
ไปน้ำลมจอย
หัวระเบิดบนนี้ไอ้พัตเตอร์
อันนี้มีแต่เสือลมมีแต่เสือหัวระเบิดไปเลย
อ่าเงินงามพี่น้อง มีเห่า เห่าอยู่แต่ว่าเห่าสา <laughs> มีคาดระดัง หูใหญ่มันหูใหญ่ หูใหญ่ หูมันใหญ่ ไข่หูพร้อมเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่มีปัญหา
มีเฮา สอหนุ่มน้อยบังที่สามพี่น้องเอ้ายิบสังแดง ครับตอนนี้ก็ได้เดินทางมาฮอดวัดเมียนแล้วขบวนแห่เฮากับท่มละห้ามทางมาครับพี่น้องครับ ทีมงานท่านฤาษีน้อย
เนี่ยครับผมครับผม
ครับสวัสดีครับแล้วก็สวัสดิ์รถไถใหญ่
ครับครับสวัสดีครับ
สังพอเตอร์กับมาเฮอกำลังเจอจะซื้อมีดีจูดครับพี่น้อง
เอาครับ
อ่าแล้วก็สังไปเลย
ครับอดครับ
ฮะว่าต้องดัง
อด
ดังอด แต่ทำการมาติดตั้งบังผู้ไว้แล้วบ่
แมนครับแมน
เอาเอามาเพื่อหรอ
ติดตั้งอันนี้มังจูดจูดบังบังผู้ ผู้อันเป็นม่วนๆนะหน้าพี่น้อง มีอันผู้มีอันผู้โบราณ
ฟาลัน ฟาลันฟาลัน
เออพารัน
มาลันครับ
โอ้ลืมสวัสดีช่างต่อมสวัสดีครับช่างต่อมครับเอออันนี้ก็ เพิ่นจะได้ช่อง YouTube อยู่ได้พี่น้องเลยเอาไปติดตามเพิ่นเด้อ
ต้อมตัดลมเนี่ยต่อมลมมันใหญ่โพดมันหนัก
เอาเลยเอาเลย
อันนี้เอฟ ซี บ้าวโดมทั้งหมดนี่ โอ้ซ้ำมาหามปลอมนี่สวัสดีครับซื้อมาได้เลย
สวัสดีครับ
รายงานตัวได้ไหม
ผมชื่อพิมพ์นะครับ
เหนื่อย
นายบีมอ่าน
พิมพ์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 
นั่นน้อยอันนี้เด้นายไปเลย
ผู้มัดหูมัดผู้มัดหูมัดหูไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซื้อสดาครับ
มัดหู
เดดาอ่าผู้นี้เด้ซื้อมาเลยรายงานตัวเร็ว
สวัสดีครับซื้อออโต้
ครับครับครับ
ๆ
ครับ
ไม่มีเออมาจากถือได้
น่านอันนี้ เอฟ ซี ครับพี่น้องมาให้กำลังเจอเบ้าดมได้นี่
มัดจีบจีบจีบมันเก่งเลยมันก็จีบจีบจีบ
เอ็ดเนี่ยโอ๊ตกูไม่เคยเอ็ดโอ๊ต
มาลุ้นน้ำเดียวครับขบวนแห่ท่วมน้องฮอด
เป็นดานได้
แต่ข้าวก็ได้เบิ่ง
เป็นน้ำมูได้ล้มนะ
ก็เดี๋ยวว่าเพิ่นเน็ต
ผู้แล้วก็ตะไลครับพี่น้องเป็นตะไล
เอามันนี้แล้ว
เป็นตะไลน้อยกำลัง
มาตะวัดแห้งเหรอ
โอ้หนัก
กำลังติดลมครับพี่น้อง
ตัดครึ่ง
เรา
เอ้า
กำลัง
ใส่
ตอม
กำลังติดลมพาเดียวขมักกระเม็นครับ
ผมมา
โอ้ยขบวนเฮากันยังอีสองคุ้มหมุนอย่างละมา
ไม่ยอมเนี้ยได้เลย
บ่ดม บ่ดม
ครับ
เอาตัดครึ่ง
เฮ้ยพี่
เหลือ
ถ่ายไปไหนล่ะถ่ายไปไหนล่ะ
ไก่โพด มาเพีย
มาพี่ไกลบ้าน
อันมีเห็น
เฮ้ยมันจูดแล้วเลยนะ
ไก่โพดมาจูดพี่
พูดต้นผู้
จูดก็คือพี่ไม่เห็นได้ หัวหน้าสอสวัสดิ์รถไถใหญ่กำลังเติม ผู้พี่น้องเอ้ย เติมขี้เกียจส่ง ผู้ จุดต้อนรับกองกฐินพี่น้องเฮาถ้าพูดว่า เป็นกองกฐินกองที่สองของพี่น้องชาวกุดวานะครับเด้อตอนนี้ทีมงานทะเลสีน้อยและก็สอสวัสดิ์รถไถใหญ่กำลังทำการประจุ พลุพี่น้องเอ้ย นั่นเขาเอาละทั้งบุญ อ่ะเบิ่ง สอนุ่มน้อยบังที่สอง ไอ้กาบกล้วยครับตะไลกาบกล้วยครับพี่น้องครับฉลองงานบุญกฐินของพี่น้องชาวกุดว่ากองที่สอง เอา
ไม่อันนี้ไม่ไม่ไม่รับประกันครับ เฮ้ยย่อยยืนอยู่หันแม่
โอ้ย
แต่งกูครับ
เอาตื่นเต้นอยู่ครับตื่นเต้นอยู่พูดกองกฐินเฮากำลังกายมากครับพี่น้องครับ ลูกหลานเฮากะ
มันหันอย่างไม่เนียน
จุดตะไลครับพี่น้องครับฮัทเอสฮัทเอสฮัทเอสครับฮัทเอสฮัทเอสครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ติดรถไปนำครับ
สวัสดีครับ โอ้ย ไปไกลหลายว้า โยนถึงเหนือ โยนไปพุ่นเด้อ
บางรอบจะค่อยบางรอบเพออยู่
โยนไปพุ่นเด้อ พอพอพอสำนั้นละ
เดี๋ยว
ล้ม
เดี๋ยวบอกนะครับ ค่อยจะไปเบิ่งเด้อ
เบิ่งช้างพอตเตอร์กำลังจุดบังไฟตะไลน้อยพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยอย่าไปเคยอย่าไปเคยเฮ้ยขยับมาเฮ้ย
ช้างพอตเตอร์กำลังจะจุดแล้วพี่น้องเอ้ยเอาบัดนี้ล่ะเฮาบ่เอาเฮาบ่บัดนี้ เอาเฮาเฮาเฮา
เบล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 พี่เกกระเติมยอดเลย
ไปน้ำลมจอย
หัวระเบิดบนนี้ไอ้พัตเตอร์
อันนี้มีแต่เสือลมมีแต่เสือหัวระเบิดไปเลย
อ่าเงินงามพี่น้อง
ยังไม่คืนได้คนยาน
เอา เออมันดันก่อนเออมันดันก่อนเออมันดันก่อน เออมันดันก่อนเออ โอ้ โอ้สั่งเผือนี่สั่งเผือ สั่งอะไรครับ
บีมครับ
สั่งบีมโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดพูดอ่ะพี่น้อง
จัดแห้งแล้ววะ
จัดขนาดเลยคุณล้มอ่อแล้วโอ้ ได้การได้การได้การ แน่นอนแน่นอน ของแท้สอหนุ่มน้อยของแท้ของแท้ เอาเลยเอาเลย พอพอพอ เอาเลย ช่างอด แป๊กครับแป๊ก อ่าสำหรับคลิปนี้กับยุดีไม่แห้งทุกคนครับพี่น้องครับคนสวัสดีครับ
ยี่น้องนะ